ในบรรยากาศที่เรียกว่ายามเย็นแดดร่มลมตกมีจิโกดักข้างทางประมาณสิบสามคน น้องบางคนบอกกูตายตั้งแต่คนที่สามแล้ว สิบสามคนเอารถให้คนหนึ่งจะได้พอดีโหลสิบสองคนอีกคนหนึ่งเป็นผู้สังเกตการดูต้นทางไว้โดนข่มขืนครับถามว่าเราพร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์ไหมไม่พร้อม เตรียมตัวในการวางแผนในการคุมกำเนิดไหมไม่ได้ใช้ถุงยางได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ครับเพราะจิโกไม่มีถุงยางติดตัวมาด้วย สิบสองคนที่เราร่วมเพศไปอ่ะทีนี้เวลาใช้ก็จะใช้คือ ยาคุมประเภทนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ในกรณีปกติแต่ใช้ในกรณีที่มันผิดปกตินั่นคือฉุกเฉินอย่างเช่นร่วมเพศแล้วถุงยางอนามัยแตก สองน้องไปโดนข่มขืนสามการคุมกำเนิดของน้องเกิดความผิดปกติอะไรสักอย่างซึ่งกลัวว่าจะท้อง กิน ห้ามกินทีละสองเม็ด กินทีละเม็ดมันมีสองเม็ดนะเม็ดแรกกินหลังจากที่เกิดปรากฏการณ์ broken condom effect ปรากฏการณ์ถุงแตกอ่ะคือไปมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยกินเม็ดแรก ภายใน เจ็ดสิบสองชั่วโมง นับจากมีเพศสัมพันธ์เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะจำให้แม่นนะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงเม็ดที่สองครับกินห่างจากเม็ดแรกสิบสองชั่วโมง อย่าจำผิดนะเม็ดแรกเนี่ยน้องจะกินไวเท่าไหร่ก็ได้ห้ามเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงเขาเผื่อไว้สมมติว่าน้องอยู่กลางทุ่งเงี้ย ไปโดนข่มขืนในกระท่อมปลายนาซึ่งห่างจากร้านค้ากับตลาดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลวันรุ่งขึ้นโซเซโซเซมายังบอกโบกมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาซื้อยาที่ตลาดกินทันภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเม็ดที่สองกินห่างจากเม็ดแรกสิบสองชั่วโมงครับห้ามกินทีละสองเม็ดฮะ มันจะโลกหมุนน่าดูเลยและการคุมกำเนิดจะไม่ได้ผลการคุมกำเนิดโดยใช้ยาประเภทนี้จะคุมกำเนิดได้ประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องดูสังเกตอาการกันไปเม็ดไหนเม็ดแรกครับ เริ่มลังเลเม็ดไหนเม็ดแรกว่ากินเม็ดไหนก่อนกับเม็ดนั้นเม็ดแรกแหละครับสองเม็ดมันเหมือนกันนะครับจำได้เนาะแต่ ห้ามใช้เป็นยาคุมกำเนิดแบบปกติอย่างน้องผู้ชายมีแฟนไปมีเพศสัมพันธ์ทีนึงก็ให้กินยาคุมกำเนิดฉุกเฉินมีเพศสัมพันธ์ครั้งหนึ่งก็กินยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน มันจะเสี่ยงทำให้เกิดภาวะตั้งครรภ์นอกมดลูกท่อน้ำไข่ตีบและเสี่ยงต่อการเป็นหมันเดือนหนึ่งห้ามกินยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเกินสี่แผงครับมันจะมีผลข้างเคียงน่ากลัวมากๆนะครับและที่สำคัญยาคุมที่ผมนำมาให้ดูไม่ว่าจะเป็นยาคุมแบบยี่สิบเอ็ดเม็ด ยี่สิบแปดเม็ด สองเม็ดป้องกันเอดส์ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับป้องกันการตั้งครรภ์ก็ยังทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทางที่ดีเก็บตัวเก็บใจไว้ให้กับคนที่เรารักครับแล้วถึงวันนั้นมีครอบครัวอยู่ก็เป็นสามีภรรยาจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยนะครับจะมีเพศสัมพันธ์การจะนะฮะดูแลความรักของคนทั้งคู่กันยังไงเนี่ยสามารถที่จะทำได้